คลิปนี้มาดูวิธีใส่ยางยืดกางเกงตัวนี้นะคะ ซึ่งใส่ ยางยืดอีกแบบหนึ่ง ด้านหลังก็จะใส่ซิป ซึ่งจะเย็บยางยืดติดกับกางเกงไปเลยนะคะ มาดูวิธีการเย็บกันค่ะ จะเป็นยางยืดครึ่งนิ้วนะคะ เราก็จะใส่มาจากด้านหลัง ตัดให้เสมอกัน แล้วก็ใส่แบบนี้นะคะ ให้เหลือริมผ้าอยู่นิดหนึ่งค่ะ ซึ่งเราจะนำไป โพ้ง ในส่วนการโพ้งเราก็จะตัดไปในส่วนของผ้าเป็นนิดหนึ่ง แล้วก็มันก็จะโพ้งติด ยางยืดด้วยค่ะ ดูวิธีเย็บนะคะ เวลาเย็บเราจะเย็บด้านในนะคะ เย็บมาประมาณสัก1 มิล ไม่ต้องดึงยางค่ะ แค่จับยางไว้ ก่อนถึงซิป ประมาณสัก 0.3 แล้วก็ย้ำนะคะ เราก็ตัดยางยืดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป ก็นำไปโพ้งค่ะ โดยที่ ให้ตัดในส่วนที่ว่าผ้าที่แลบออกมานะคะ ออกไปแล้วก็ในส่วนของยางยืดไม่ต้องตัดนะคะ แต่จะให้โพ้งติดไปกับยางยืดค่ะ เดี๋ยวไปโพ้งก่อนนะคะ ก็โพ้งจากด้านนอกของผ้าเลยค่ะ เมื่อโพ้งเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้โพ้งก็จะติดไปกับยางยืดด้วย โดยที่เวลาโพ้งก็ให้ติดยางยืดค่ะ พับลงเพื่อที่จะเย็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ติดเข็มหมุดไว้ แล้วก็รูดซิปดูค่ะ ซิปจะต้อง เสมอกัน แล้วก็เย็บเลยค่ะ ซึ่งก็ได้เป็นกางเกงเอวใส่ยางยืดอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ แล้วก็ลองวัดดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ M เอวประมาณ 26 ถึง 26 ครึ่งนะคะ ได้อยู่ค่ะ ซึ่งเป็นการใส่ เอวกางเกงใส่ยางยืดง่ายๆอีกแบบหนึ่งค่ะ